อย่างไรบ้าง นะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะคะ ดารานักแสดงมาเยอะขนาดนี้เนี่ยนะคะ เราต้องใช้เวลาของพวกเขาสักนิดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งหนังของพวกเขาเนี่ยก็มีทั้งหมดสามเรื่องด้วยกันเลยนะคะใครใครจะกำกับเรื่องไหนบ้างคะเนี่ย
ครับ แน่นอนนะครับวันนี้อย่างที่ผมบอกไว้ว่าโซนจัดฉายภาพยนตร์ก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือเวลา สามทุ่มนั่นเองนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะกลับมา แต่ตอนนี้ผมและคุณปริมเราจะมีพิธี
เรื่องของผมนะฮะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในสามเรื่องนี้นะฮะก็
อ่ะฮะ
Be Together นะฮะสำหรับ Be Together เนี่ยจะเป็นแนวดราม่าเหมือนกันก็จะเป็นแนวเรื่องของความรักเหมือนกันความรักของหนุ่มสาวความรักของครอบครัวอะไรเงี้ยฮะ
อ๋ออย่างสายป่านนี่เป็นดราม่าเรื่องของผู้หญิงผู้หญิง
ใช่ครับ
อย่างธันวานี่จะเป็นแบบดราม่าแบบผู้ชาย
อ่าประมาณนั้นครับก็ก็จะออกแนวแบบผู้ชายผู้ชายหน่อยอะไรเงี้ย
ครับผม เรื่องราวเป็นยังไงครับเกี่ยวอะไรกับจังหวัดน่านนะครับ
ครับก็เออจริงๆแล้ว ประเด็นนี้คือสำหรับเรื่องของผมเนี่ยจะจะค่อนข้างจะแตกต่างจากสองสองคนนี้เลยก็คืออ่าผมเขียนพล็อตเรื่องมาก่อนก็คือผมมีพล็อตเรื่องก่อนแล้วก็
ครับ
ค่อยขึ้นมา scout location ว่าเฮ้ย ผมมีผมมีบ้านที่อยากได้ผมมีโรงเรียนที่อยากได้ก็เลย
ครับ
มันก็วิธีการทำงานวิธีการ scout location อาจจะไม่เหมือนกับกับสองคนนี้อะไรเงี้ย
เราวางไว้อยู่แล้วก่อนที่เราจะเราเราเขียนบทไว้อยู่แล้วมี location ในใจอยู่แล้วแล้วค่อยมาหา
ครับ ครับผมแล้วก็เดินแล้วก็ขึ้นมาน่านแล้วก็หยิบแบบเสน่ห์ของเมืองน่านใส่เข้าไปในหนังแค่นั้นเอง
เราเห็นอะไร
ครับผม
คุณอยู่นิ่งครับน้องแนทพูดต่อครับธันวาเป็นยังไงบ้างครับ
น้องแนทต่อครับน้องแนทต่อ
ค่ะก็พี่เราเป็นคนใจดีค่ะน่ารักมาก แล้วก็เขาจะปล่อยให้เราดีไซน์การเล่นเองค่ะจะ
สามารถครบจริงๆร้องเพลงก็
แต่ความจำสั้น
ร้องเพลงก็เพราะหน้าตาก็ดีนิสัยก็ดีโอ้โห
ครับ
อิจฉาพี่ยาย่าเลยอ่ะ
นี่จ่ายจ่ายน้องมายไปเท่าไหร่
อิจฉาพี่ยาย่าเลย
แต่พี่อิจฉาณเดชน์ ธันวาก็ร้องเพลงเองด้วยใช่ไหมครับเพลงประกอบธันวา
ใช่ครับในเรื่องผมก็ร้องเพลงเองเหมือนกัน
ที่ปล่อย YouTube ยังเขาจะได้ search หากันเลย
อ๋อนี่ยังไม่ทราบเหมือนกันฮะเพราะว่า
คือไม่รู้อะไรเลยตั้งแต่เรื่องตัวเองว่ามันเกี่ยวอะไรกับจังหวัดน่านแถมยังไปเข้าห้องน้ำก่อนที่เขาจะมาพูดคุย
ยังไม่รู้ว่า ผม
เมื่อกี้เอาออกไปหมดแล้วเหรอ
เอาเอาออกไปหมดแล้วมันก็ธรรมชาติเนาะคนเรามันก็ต้องมีบ้าง
ครับ
ฟังฟังนี้อยากดูหนังพวกเราหรือยังครับ
อยากดูหรือยังครับ
เอออยากดูหรือยังครับ
อยากดูแล้วนะครับ
โอ้ ย
สัญญานะครับว่าจะไปดูกันทุกคนที่ฝั่งขวาของเราคือฝั่งท้ายฝั่งซ้ายของพวกท่านนะครับคือใต้สะพานนะครับเราจะมี เหมือนการฉายหนังอยู่ตรงนั้นไม่รู้ว่าจุคนได้กี่คนเพราะผมยังไม่ได้เดินไป
นี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัย rangsit นะครับขอขอบคุณจังหวัดน่านนะฮะที่ทำให้ผมทั้งสามคนนะฮะได้มา มาถ่ายทำที่จังหวัดน่านนะฮะแล้วก็เป็นโอกาสดีๆของพวกผมด้วยนะครับก็อยากจะฝากด้วยนะครับนะครับสำหรับ หนังน่าน Be Together สำหรับ part ของผมครับ
ครับ เอาฝั่งสายป้านสายป้านนะสายป้านก่อน
ครับผมก็ ขอบคุณนะครับผมพี่น้องชาวจังหวัดน่านนะครับที่ให้
มันพูดเหมือนกันกับเมื่อกี้เลย
ฮะ
พูดเหมือนกับธันวาเลย
เพิ่งพูดเดี๋ยวฟังก่อน
อ๋อโอเค
ขอขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดน่านทุกคนนะครับที่เปิดโอกาสให้ มหาวิทยาลัย rangsit นะครับผมแล้วก็พวกเราสามคนร่วมกับทีมงานน้องๆจากม rangsit นะครับผมมาทำโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นหวังว่าหนังทั้งสามเรื่องนะครับผมที่เรามอบให้กับทุกท่านไปนะครับท่านจะเอาไปบอกเล่าต่อนะครับผมรวมถึงเอาแง่คิดดีๆที่เกิดจากสามเรื่องนี้ไปบอกให้กับลูกๆหลานๆนะครับผม
โอ้ถึงลูกหลานเลยครับ
ครับสำหรับใครน้องๆคนไหนนะครับผมที่ อยากจะ แบบว่านะเออสนใจในเรื่องของการถ่ายทำภาพยนตร์อยากจะเป็นผู้กำกับหรืออยากจะเป็นตากล้องหรือว่าจะเป็นทีมงานใครชอบทำเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ก็ลอง
ให้เขาพูดก่อนให้เขาพูดก่อน
ศึกษาดูลองฝันไปนะครับความฝันมันมันมีประโยชน์มันทำให้เราขับเคลื่อนชีวิตไปได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัย rangsit นะครับเปิดรอน้องอยู่นะครับผม
ครับผม
นะฮะ ใครมหกเตรียมเข้าปีหนึ่งนะครับไปเจอพี่เดชได้ที่ม rangsit นะครับผม
พี่เดชจะไปรับน้อง
เปล่าผมจะจบแล้ว
สายป่านครับ
ค่ะโอ้โอ้โหหัวเราะดังมาก ก็เพื่อนๆฝากกันไปหมดแล้วทั้งฝากจังหวัดน่านฝากหนังฝากมหาลัยนะคะ
ครับสายป่าน
ก็ ปันฝากถึงชาวน่านละกันค่ะคือพวกหนูสามคนฮะ
สายป่าน คือทุกคนเล่นใหญ่หมดแล้วอ่ะสุดท้ายสายป่านต้องเล่นใหญ่ด้วย
อืม คือณเดชน์มาอย่างนี้เลย
ไม่กล้า
คือคือสายป่าน
คือรีแบบว่าเดช
อ่ะสายป่านต่อจากณเดชน์อ่ะสายสายป่านจะแผ่วลงเหรอ
อ่า
ไม่กล้านะสิ เฮ้ยส่งมากันหมดเลยเอาอันนี้นี่นี่ก็ปันปันเชื่อว่าพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นทีมงานจากมหาวิทยาลัย rangsit นะคะก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองแบบเต็มประสิทธิภาพแล้วน้องๆนักแสดงทุกคนเพื่อนๆทุกๆคนก็ ทำเต็มประสิทธิภาพของตัวเองแล้วนะคะต่อจากนี้ไปนะคะหนังของเราก็จะพยายามทำหน้าที่ของมันเองให้หนังได้เดินทางของมันเองนะคะหวังว่าพี่น้องชาวน่านทุกคนนะคะหลังจากนี้อยากจะให้เปิดรับนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็รักษาวัฒนธรรมไว้ปั่นเชื่อว่า
ครับ
คือตัวปั่นเองเนี่ยชอบมากๆเวลามาน่านทุกครั้งปั่นรู้สึกอบอุ่นมากๆและปั่นเชื่อว่าหลังจากที่หนังได้ออกฉายไปอาจจะมีอีกร้อยคนพันคนหมื่นคนแสนคนที่อยากจะมาท่องเที่ยวจังหวัดน่านก็อยากฝากให้พี่น้องชาวน่านนะคะช่วยดูแลนักท่องเที่ยวด้วยค่ะมันเป็นเสน่ห์มากๆค่ะแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดขอขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ